นะคุณศักดิ์ศรีตั้งแต่สะสมพระปิดตามาเจอพระปิดตาหลวงพ่อหม่อมนี่แหละครับสวย คมชัดสุดแล้วครับอาจารย์คือนะ ผมบอกนะครับเอาอย่างนี้อ่ะวงการพระเองเนี่ยวัตถุมงคลเองนะครับ บางที่บางรายการเขาไม่เล่นสวยหรือไม่สวยนะ เขาเล่นว่าชอบหรือไม่ชอบ นั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่าบางรุ่นสวย แต่ยอดจองน้อยการบูชาน้อย คือมันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวเนี่ยหลากหลาย อย่างที่คุณบอกว่าของหลวงพ่อหม่อมสวย ผมก็ยอมรับแหละผมเห็นพระแล้ว คมชัดลึกแล้วสวย แต่ก็ ต้องใช้เวลาในการทำให้พระเป็นที่ต้องการหรือเป็นที่รู้จักกับผู้คนทั่วไปเพราะว่าผมบอกแล้วนะว่า วัตถุมงคลเนี่ย คนจะชอบก็ต่อเมื่อได้สัมผัสแล้วฮะ แล้วเขาเห็นแล้วว่า สวยดี อันนี้เนี่ยจะเป็นการยืนยาวในอนาคตเพราะพระมีผ่านมาผ่านไปนะครับยิ่งวัตถุมงคลใหม่เนี่ยขึ้นไวลงไวมาก นะขึ้นมาปุ๊บเดียวหายท่านไปดูสิตอนเนี้ยหลายรุ่นที่ดังๆดังๆผมถามนะ มีคนถามถึงกันไหมเดี๋ยวนี้ เวลาเอาออกมาขายราคายังพุ่งอยู่เหมือนเดิมไหม ไม่แล้วครับหลายรุ่นนี่ไปหมดแล้วครับนะไอ้รุ่นที่ดังๆท่านลองนึกชื่อที่ฮะรุ่นที่ดังๆท่านนึกเองนะแล้วท่านลองคิดดูว่าตอนนี้ มันยังมีการพูดกันถึงอยู่ไหมหายแล้วครับหลายรุ่นก็หาย นั้นเนี่ยผมบอกนะครับว่าวัตถุมงคลใหม่เนี่ยมันมาเร็วไปเร็ว นั้นการเล่นท่านก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หาช่องทาง ถ้าท่านชอบแบบเนี้ย นะท่านชอบท่านบอกว่าสวยดีชอบไอ้แบบนี้มันอยู่กับใจท่านเลยอ่ะเมื่อท่านชอบท่านก็ไม่เสียดายเงิน นะจะเช่าเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าท่านไม่ชอบแล้วท่านไปเช่ามาเพื่อจะขายตัดมา100-200 องค์ปรากฏว่ามาอยู่ในบ้านแล้วขายไม่ออกตรงนั้นเนี่ยท่านก็จะเครียดนะฮะ เอาให้ท่านชอบก่อนแบบนี้เนี่ยท่านดูแล้วท่านชอบนั้นผมก็ดีใจกับท่านด้วยฮะ ตาเบนอาจารย์ไปงานพุทธาภิเษกที่วัดพระนารายณ์ได้รับของที่ระลึกมาไหมครับอาจารย์ อ่ะผมบอกให้ฟังอย่างนี้ฮะ คือผมเนี่ย ผมไปทำงานนะก็คือไปทำงานนะครับผมไม่เคยไปตอแย ไม่เคยไปตอแยกับ เจ้าของงานเลยนะครับ ไม่เคยไปตอแยไม่เคยไปบอกว่าผมมาทำงานผมจะต้องได้ของแจกผมจะต้องได้ของนะท่านต้องให้ผม ผมไม่เคยไปตอแยไม่ให้ก็ไม่เอาครับ ไม่มีก็ไม่เอาผมไม่เคยนะคุณได้เห็นภาพผมไปยืนต่อแถวไหมนอกจากว่าคนที่อยู่ในงานเนี่ยที่รู้จักกันเขาบอก นะอาจารย์ไปเอาหน่อยเป็นสิริมงคล แล้วคนน้อยๆผมถึงจะเข้าไปเอา นะแต่ว่าจะให้ผมไปต่อแถวเพื่อจะรับของแจกผมบอกว่ามันไม่ใช่วิสัยของผมฮะ ผมคิดว่าคนมาร่วมงานเนี่ยเขาสมควรจะได้มากกว่าคนที่อยู่ แล้วผมคิดว่าถ้าเจ้าของงานเขาอยากจะให้ ผมว่าเขาก็ให้ได้ แต่ถ้าเขาไม่ให้เราอย่าไปตอแยครับ อย่าไปตอแยไม่ใช่ว่าเขาแม่ผมต้องได้ผมต้องได้ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะนั้นเนี่ยผมไปงานไหนผมไม่เคยนะครับไม่เคยไปตอแยกับวัดวารามต่างๆไม่ได้ของผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ คือผมมีความรู้สึกว่า เราอยากจะนำเสนอมากกว่า ส่วนของจะได้ไม่ได้เนี่ย ผมไม่ได้ไปเคยไปคิดนะฮะนั้นเนี่ยท่าน ที่ให้ผมไปทำงานท่านสบายใจได้ ผมไม่ตอแยกับท่านนะไม่ตอแยกับท่าน นะท่านให้ไปทำงานนะก็มีข้อตกลงกันยังไงก็ตามนั้นฮะ นะตามนั้นนะครับส่วนบางคนนี่ นะบางคนบอกว่าอาจารย์ผมอยากให้อาจารย์เอาไปโชว์ในรายการหน่อยอันนั้นค่อยว่ากันฮะ นะถ้าอยากจะให้มาโชว์ในรายการก็ว่ากันไปฮะแต่ถ้าจะให้ผมไป นะไป บี้เพื่อจะเอาของมานี่ผมไม่เอาครับ นะผมเคยเห็นก็ผมบอกแล้วอะนะนักข่าวสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาไปทำข่าวเนี่ยผมบอกว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันสำคัญนะครับ ศักดิ์ศรีมันสำคัญถ้าเกิดว่าเราไปทำข่าวแล้วก็ไปตอแยกับเขา นะไปตอแยกับเจ้าของงานนะไปยืนผมมาทำข่าวทำไมไม่ให้ผมทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมบอกว่าไอ้นั่นมันไม่ใช่เราทำหน้าที่ของเรานะครับ นะเราทำหน้าที่ของเราจะได้หรือไม่ได้นะมันก็เป็น นะเป็นส่วนที่นะเจ้าของงานเขาจะพิจารณาเองนะครับ นะว่าเขาจะให้หรือไม่ให้อย่างไรนะผมไม่นะฮะนะผมไม่ตอแยอยู่แล้วนะครับนะตรงนั้นเนี่ยจะได้ของหรือไม่ได้ของ ผมไม่ได้สนใจฮะแต่ถ้าบอกว่าผมสนใจป่านนี้นะครับป่านนี้เต็มไปหมดแล้วล่ะ นะเต็มไปหมดแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้สนใจเพราะว่า ท่านรู้ไหมว่า คนทำพระเนี่ย บางคนเนี่ยนะบางคนเขาไม่หวงของนะฮะแต่บางคนเนี่ยหวงมากๆนะฮะ ทั้งที่รู้ว่า นะพระบางทีเนี่ย เขาบอกว่าทำไมไม่คุณไม่ไปคิดถึงตอนมันเป็น นะตอนที่ยังไม่ได้ มาจำหน่ายฮะ ไม่คิดถึงตอนที่ไม่ได้มาจำหน่ายเพราะราคามันคนละเรื่องฮะราคาตอนทำกับตอนจำหน่ายเนี่ยมันคนละเรื่อง ทำไมไม่คิดว่า มันถูกกว่าที่จะไอตอนจำหน่ายไอตอนจำหน่ายเนี่ยเวลาที่เขาจะให้ใครเนี่ยมันลำบากนะฮะ มันลำบากเพราะว่าเขาคิดเป็นราคาขายแล้วฮะ นะให้ไปลังหนึ่งเนี่ยลังหนึ่งเขาคิดได้เท่าไหร่แล้วฮะเขาบอกว่าโอ้โหให้ไปลังหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่แล้วนี่มันเป็นหมื่นแล้วนะ เขาคิดอย่างนั้นฮะนั้นเนี่ยเขาจะหวงมาก นะเขาจะหวง นั้นเนี่ยเรารู้สิฮะถ้าอะไรที่เขาหวงเราอย่าไปตอแย อย่าไปตอแยถ้าเขาหวงเราอย่าไปตอแยนอกจากถ้าเขามีใจอ่ะ นะคนมีใจเนี่ยมันยังไงก็ได้ฮะนะมีใจยังไงก็ได้แต่ถ้าไม่มีใจเนี่ยเราไปตอแยเท่ากับเราเป็นขี้ปากเขานะฮะ ถ้าไปตอแยเนี่ยเป็นขี้ปากเขานะฮะแล้วเขาไปพูดกันเนี่ยมันเสียหายหมดเลยถ้าเกิดว่าเราไปตอแยไปรับของเขาไปบี้ของเขาเวลาที่เขาเอาไปพูดกันคัมภีร์นิวอย่าเอามันมานะ เอามันมาแล้วมันโอ้โหมันมานะมาขอพระเอาเป็นลังๆนะมันเอาพระไปเยอะเลยเอามันมาเนี่ยโอ้โห นะคือมันจะเป็นขี้ปากเขาครับนั่นดูสิมันโอ้โหดูมันงกไหมมันไปเข้าแถวต่อเอาพระองค์เดียวอะ พระองค์เดียวมันยังจะเอาไปเข้าแถวต่อกับเขา มันเป็นยังไงอะครับ ผมบอกว่าไอ้ตรงนั้นมันเสียหายฮะมันเสียมากกว่าได้ เราต้อง นะบางทีเราก็ต้องเก็บนะเก็บอาการนะฮะ นะเก็บอาการนะอย่าออกอาการมากนะครับนะเป็นสื่อมวลชนออกอาการไม่ได้ครับไม่ได้ก็คือไม่ได้ฮะ เราต้องมีศักดิ์ศรีนะ ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ก็จริงนะครับแต่เราก็ต้องมีเพราะว่าเพื่อคนรุ่นหลังๆด้วยนะถ้าเขาบอกว่าสื่อมวลชนนะยังไงแล้วมันก็จะเอากันอย่างเดียวไอ้อย่างนั้นมันไม่ใช่สื่อมวลชนนะ คุณจักรพงศ์นะคุณเล็กทศพลคุณ ศรี นะคุณนานะฮะคุณปาปะกระเป้าคุณบุญใหญ่คุณนิพนธ์ได้ข่าวว่าขุนแผนหลวงพ่อทองไปต่างประเทศเยอะจริงไหมครับ นะขุนแผนเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อทองอย่างเดียวนะฮะ นะขุนแผนหลายรุ่นไปต่างประเทศเยอะจริงฮะ หลายรุ่นไปต่างประเทศ เพราะต่างประเทศเขาเล่นเหมือนคนไทยฮะ เขาเล่นเหมือนคนไทยเพราะเขามีศูนย์พระ นั้นผมบอกว่าพระขุนแผนไปต่างประเทศ ไม่ใช่เฉพาะของหลวงพ่อทองขององค์อื่นก็ไปเหมือนกันฮะ เขาก็ไปต่างประเทศเหมือนกันเพราะอะไรฮะเพราะชาวต่างประเทศเขาก็ต้องดูว่า รุ่นไหนสามารถจะไปขายในต่างประเทศได้ฮะเพราะว่าคนที่เอาไปเนี่ย เขาเป็นหัวศูนย์ เขาเป็นคนเดินเขาเป็นคนเอาไปจำหน่าย มันอยู่ที่เขา จะคอนโทรล มันอยู่ที่เขาจะเอา ถ้าเขาชอบไม่จำเป็นจะต้องเป็นรุ่นดังเขาก็ไปทำตลาดได้ท่านเชื่อผมไหมล่ะ มันอยู่ที่เขาจะเอาไปทำตลาด เพราะว่า เขาเป็นตัวกำหนดตลาดในประเทศเขา เพราะว่าคนในประเทศเขาฟังเขาฮะ เขาไม่ได้ฟังสื่อในประเทศไทยนะไม่ใช่ว่าเขาฟังสื่อในประเทศไทยแล้วเขาเช่าที่ไหนล่ะเขาไม่ได้ดูบางคนเนี่ยจะเช่าองค์สององค์เขาไม่ได้ดูสื่อประเทศไทยนะแต่ไอ้คนที่ดูสื่อประเทศไทยเนี่ยที่ติดตามอยู่เนี่ยเป็นเจ้าของ ศูนย์พระ เป็นเจ้าของสายใหญ่ๆที่เขาดูแล้วเขาจะเอาไปจำหน่ายเขาดูข้อมูลแล้วเขาเอาไปจำหน่าย ดังนั้นเนี่ยถ้าไปต่างประเทศง่ายๆก็คือพระขุนแผนจะออกต่างประเทศได้เยอะเพราะว่าเขารู้จัก แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเกจิองค์ไหนถ้าคนที่เอาไปเขารู้ประวัติเขารู้ความเป็นมาเขาไปอธิบายให้คนในต่างประเทศเขาฟัง แล้วก็เชื่อถือได้ง่าย นั้นเนี่ยถ้าบอกว่า พระขุนแผนหลวงพ่อทองไปต่างประเทศเยอะ ก็น่าจะใช่ฮะ ก็น่าจะใช่ เพราะว่า ถ้าต่างประเทศคนในประเทศเนี่ยพอจะดิวพอจะพูดคุยกับสายในต่างประเทศได้มันก็ไปต่างประเทศได้ฮะ นะไปต่างประเทศได้ก็ผมบอกแล้วว่ายุคนี้เนี่ย มันเป็นยุคของออนไลน์ ใครมีเพื่อนพ้องน้องพี่มากใครมีสายมากใครมีคนที่อยู่ในต่างประเทศสามารถจะลิงก์สามารถจะพูดคุยกันได้โอกาสที่จะไปในต่างประเทศก็สูงครับ แต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีพรรคมีพวกไม่มีอะไรสร้างออกมา ไปลำบากครับ เพราะว่าออนไลน์เองเนี่ยผมบอกแล้วมันอยู่ที่เราท่านจะช่วยเหลือกัน ก็รายการผมเนี่ย ถ้าบอกว่าจะเอาดังกันจริงๆนะครับคนรู้จักกันจริงๆเนี่ย ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์คนดูกันเป็นแสนสองแสนผมว่านะป่านนี้ก็ไปแล้วครับมันอยู่ที่อย่างเนี้ยฮะมันอยู่ที่คนที่เขาติดตามแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เหมือนกันนะครับถ้าท่านจะเห็นนะการสร้างพระถ้าทีมงานใหญ่ๆนะ ทีมงานใหญ่ๆมีคนที่เขาสนใจเยอะๆเนี่ยที่เขาอยู่ในออนไลน์เยอะๆช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ นะรุ่นนั้นก็ดังฮะ เพราะว่ามันเป็นกระแสที่คนเขารับรู้กันได้ง่าย แต่ถ้าทีมไหนพระสร้างดีแต่ว่า ออนไลน์ไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครแชร์ไม่มีใครอะไรทีมงานมีน้อย มันมีในลักษณะแบบนี้ที่พูดกัน เขาบอกว่า ผู้สร้างเอง ท่านดูนะท่านฟังผมนะ เขาบอกว่าผู้สร้างเองเนี่ย ถ้าคุณสร้างพระ แล้วทิ้งพระ ก็คือสร้างออกมาแล้วพระทิ้ง ราคาก็จะร่วง ฉะนั้นเนี่ยคุณสร้างพระคุณต้องไม่ทิ้งพระ คุณต้องมาซื้อช้อนพระคุณกลับไปด้วยหาเงินมาช้อนกลับไปด้วยจะทำให้พระคงอยู่ ผมบอกว่า ถ้าคุณสร้างเยอะ คุณจะต้องใช้วิธีนี้อยู่แล้ว ถ้าจำนวนมันเยอะ เพราะอะไรครับ ถ้าจำนวนมันเยอะยังไงออกมาราคามันก็ร่วง มันจำเป็นที่จะไปต้องไปช้อนซื้อ แล้วเอากลับมาเพื่อให้ราคามันคงอยู่แล้วมันไปได้เรื่อยๆแต่ถ้ารุ่นไหนดัง มีกระแสอยู่แล้ว สร้างน้อย ไม่จำเป็นต้องช้อน ไม่จำเป็นต้องไปช้อนซื้อ นั้นนะคนสร้างออกมาไม่จำเป็นต้องไปไล่ซื้อเพราะอะไรครับเพราะจำนวนมันน้อยอยู่แล้วแล้วความต้องการมันมีสูงตัวเจ้าของเองก็ไม่ต้องเอาเงินไปลง เพื่อจะไปช้อนแล้วซื้อกลับมาแล้วก็เอามาเล่นให้คนเข้าไปปั่นให้คนเข้าไปนะใครไลฟ์สดเข้าไปซื้อไลฟ์สดราคาแพงๆเข้าไปซื้อ ไอ้นั่นมันเป็นวิถีการตลาดอยู่แล้ว นั้นผมบอกว่าถ้าคุณอยากจะให้พระ มีราคา คุณก็ต้องสร้างพระให้เป็นที่ยอมรับและมีคุณภาพ ข้อสำคัญจำนวนต้องไม่เยอะ แต่ถามว่า ถ้าโครงการใหญ่ๆเขาจะมาสร้างจำนวนเล็กๆนิดๆผมบอกว่ามันจะเพียงพอกับความต้องการของผู้คนเหรอ แล้วก็จะเพียงพอ รายได้จะเพียงพอที่จะไปให้เขาเหรอ นี่มันเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีศักยภาพในการขายพระได้เงิน100 ล้าน คือสร้างมาเขาย่อจองเต็มจำนวนได้เงิน100 ล้านแต่เขาไม่ทำ เขาสร้างพระแค่ นะ50 ลัง เงินได้เท่าไหร่อะฮะที่จะถวายพระที่จะมอบให้วัดได้นิดเดียวแล้วทำทำไมครับ เขาจะถามว่าทำทำไมในเมื่อศักยภาพเขาใหญ่โตขนาดนั้น แล้วเขาจะมาทำทำไมขนาดนี้ แต่ถ้าเขาทำ เพื่อจะให้พระวิ่งมีราคา เขาได้คนรักไม่กี่คนฮะ แต่คนด่าเยอะกว่าครับ มันเกิดขึ้นมาแล้วในวงการพระฮะ คือทำพระน้อย แล้วคนนะราคาพุ่งปี๊ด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 ขึ้นไปเลยแต่คนด่าวงการพระด่าเยอะฮะ คนนอกไม่ด่าแต่คนวงการพระด่าครับ ด่าเพราะอะไรฮะของมันแรงฮะแล้วของมันแรงเนี่ย ไอ้คนนู้นก็สนิทไอ้คนนี้ก็สนิทไอ้คนนั้นก็มีบารมีไอ้คนนี้ก็มีบารมีไอ้คนนั้นก็เป็นเจ้านายเก่าไอ้นี่ก็ขอยอดสักองค์ก็ไม่ได้ใจดำจังเลยยอดทำไมองค์หนึ่งก็ยังไม่ได้เลยแล้วดูดินะขอตัดนะขอยอดสักลังหนึ่งไม่มีให้ ทำไมคนอื่นให้ได้ฉันให้ไม่ได้นะนี่ฉันช่วยมาตลอดท่านรู้ไหมว่าเซียนใหญ่ๆโดนกันหมดนะ โดนกันหมดมันถึงไหลอ่ะบางทีเขาเนี่ยเขาอยากจะสร้างเขาอยากจะสร้าง200ลังปรากฏว่าพอเปิดไปแล้วเนี่ยยังไม่ทันเปิดเลยแค่พูดพูดพูดไปยอดทะลุไป500ลังแล้วถ้าถามว่าเขาจะทำแค่200ลังด่ากันขมเลยทีนี้ฮะ ด่ากันขมเลยคนที่ไม่ได้ยอดเนี่ยเอาแล้วแล้วขาใหญ่ทั้งนั้นเลย ขาใหญ่ทั้งนั้นน่ะแล้วพร้อมที่จะคว่ำบาตรด้วยซ้ำนี่คือปัญหาซึ่งหลายท่านก็ไม่รู้ แล้วหลายท่านก็ไปโจมตีว่าทำไมเขาสร้างเยอะ พอสร้างน้อยยิ่งโดนด่าหนักกว่าสร้างเยอะอีก สร้างเยอะบางคนสร้างเยอะของไม่วิ่งเขาก็ไม่เอาเขาก็เฉยๆ แต่พอสร้างน้อยของวิ่ง เอาแล้ววิ่งชนกันใหญ่เลยทีนี้ไม่ได้ก็โมโหไม่ได้ก็ไอคนเคยรักกัน เคยรักกันนะยอดไม่ได้ขอลังหนึ่งไม่ได้โกรธ นี่คือ แต่ถ้าไม่แรงไม่มีปัญหานะครับ วัตถุมงคลไม่แรงไม่มีปัญหาหรอกมันรักกันหมดเนี่ยแต่ถ้าวัตถุมงคลแรงแล้วไม่ได้ยอดไม่ได้เอามาขายเนี่ย วงการพระบอกว่าเขาเครียด แล้วเขานะเขาถือว่าเขาเสียหน้า เพราะว่ายอดเขาเนี่ยปกติทุกรุ่นยอดเขาต้องเยอะแต่พอรุ่นนี้ยอดน้อยเนี่ยมันเสียหน้า นะมันเสียหน้าเขาบอกว่าเสียหน้าเนี่ยในวงการพระมันเสียไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำจริงๆทำมา70ลังปรากฏว่ายอดไม่เดินเลย ทุกคนนะทุกคนนิ่งหมด ไม่มีใครโมโหนะครับ ไม่มีใครเจ้าอารมณ์ครับเงียบกิ๊บ บอกว่า ช่วยหน่อยสิสัก5 ลัง นะโทรศัพท์ไปก็ไม่รับนะช่วยหน่อย3 ลังโทรศัพท์ไปปิดหนีช่วยหน่อย10 ลังโทรศัพท์ไปหายจ้อยนะคือนะพระนี่ก็เป็นอย่างนี้ฮะ นั้นเราต้องอยู่วงการนี้ต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น แล้วท่านก็จะเห็นแล้วครับว่า ทำไมเขาถึงอยู่กันได้ แล้วอย่ามาดราม่ากันเลยครับมันเป็นเรื่องปกติ นะคนนี้สร้างน้อยคนนี้สร้างมากชุดนี้สร้างน้อยชุดนี้สร้างมากสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเขาสร้างมากแล้วท่านไม่เอาอะ ท่านจะว่าเขาไหมล่ะ แต่พอสร้างมาก ท่านอยากได้พออยากได้ไปแล้วพอของออกพอไม่ไปท่านก็ด่าไอตอนไม่ได้ยอดก็ด่าอีตอนที่ยอดขายไม่ได้ก็ด่าอีก คือยังไงเนี่ยคุณก็ด่าอยู่แล้วครับ เขาบอกว่าถ้าคุณจะด่าแล้วมันได้เงินเป็นกอบเป็นกำที่ไปถวายวัดผมว่าเขาก็พร้อมให้คุณด่าอยู่แล้วแหละครับ นะเพราะยังไงนี่สร้างน้อยสร้างมากเนี่ยมันก็โดนทั้งสองอย่างแล้วครับ นะโดนทั้งสองอย่างผมบอกว่าคนมีศักยภาพจริงๆเขาก็ยังอยากจะสร้างนะ อยากให้สร้างให้เป็นประวัติศาสตร์ นะทำแล้วมีคนเล่นหา ราคาพุ่งพิษปี๊ดพุ่งปี๊ดเขาก็อยากทำอย่างนั้นแต่บางทีมันก็ทำไม่ได้ในวงการนะฮะ พอเปิดไปเนี่ยนะบางคนยังไม่ได้เขียน นะออกไปยังไม่ได้นะยังไม่ได้ส่งต้นฉบับไปเยอะแค่พูดเนี่ยตอนแรกว่าจะทำสักประมาณ200กล่อง นะ200ลังพอเปิดปูข่าวไปเท่านั้นนะไอคนนั้นมา50ลังไอ้นี่มา50ลังไอ้นี่มาหมดนะเอาแล้วทำยังไงฮะ ทำยังไงทีนี้นะก็ต้องไปเพิ่มยอดกันใหม่เพราะว่ามันเคลียร์ไม่ลงตัวนะต้องไปเพิ่มยอดอีกเพราะว่าไอ้คนนั้นก็เพื่อนกันไอ้นี่ก็พวกกันไอ้นั่น ก็ต้องไปเพิ่มยอดอีกนี่คือปัญหาที่ทำไมยอดมันแตกออกไปแล้วทำไมมันเยอะขึ้นนี่ก็คือปัญหาที่มัน นะมันไม่ลงตัว นะพอมันไม่ลงตัวมันก็ด่ากันนะคนสร้างยังไงก็ทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วครับ นะยังไงก็ทั้งขึ้นทั้งล่องนั้นผมบอกว่า ไอ้อย่างเนี้ยอย่าไปว่ากันเลยครับ นะท่านก็ดูเอาว่าท่านจะเล่นยังไงฮะ